ความสำคัญของชีวิตเรา ก็คือธรรมะ เพราะเราเป็นอยู่ด้วยธรรม คนไหนที่ไม่อยู่โดยธรรมหรือไม่ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ในการครองเรือนก็ดีครองตนก็ดี คนนั้นก็เหมือนกับคนเดินไปในป่าหรือเดินไปในที่มืด จับอะไรไม่ถูกเพราะไม่มีหลัก เดินซุ่มสี่ซุ่มห้าไปเดินไปในป่าก็ไปเจองูบ้างสัตว์ร้ายบ้าง ถ้าเราเดินชีวิตไปในที่มืด ไม่รู้ทางออกหรือขำเลื่อยไป เราก็จะไปชนนั้นชนนี้ แต่บุคคลผู้ฉลาดเมื่อเจอพระพุทธศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะต้องเลือกประพฤติเลือกปฏิบัติ เพราะธรรมะนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการครองตนเอง เราก็จะต้องเชื่อพระอรหันต์คือพระพุทธเจ้าที่ได้เกิดมาบนโลกนี้ก่อนใคร เมื่อก่อนนั้นพระองค์ก็ไม่รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นใครสร้างบารมี ทำไมจะต้องมีความเพียรถึงขนาดนั้นทำไมจึงต้องมีความพยายามในการออกบวช ทำไมจะต้อง ทนลำบากเพื่อมนุษย์ทั่วไป ทำไมจึงไปเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายสมณะ เราก็หาทางที่จะพ้นทุกข์ พระองค์ก็ทรงทำความเพียรจนกระทั่งได้บรรลุธรรม เมื่อบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธญาณแล้วก็จึงได้รู้ว่า อ๋อที่เราเกิดมานี้ก็เพราะเคยสร้างบารมีมานั่นเอง เคยสร้างบุญเพื่อต้องการที่จะให้มนุษย์และสัตว์ได้พ้นจากความทุกข์ เราไปมองเห็นว่าที่ไปทรมานต้อง6 ปี ก็เพราะว่าไปพูดให้พระโพธิสัตว์พระองค์นั้นเกิดความ ท้อใจในการเป็นพระพุทธเจ้าจึงต้องเสียเวลาไปต้อง6 ปี เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ดูว่า ในพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วจะต้องทำอย่างไรบ้าง พระองค์ก็ไปมองเห็นว่าโอ้ตรงที่พระองค์ทรงนั่งตรัสรู้ตรงนี้ ก็มีพระพุทธเจ้าเคยนั่งมาแล้วตั้ง4พระองค์ รวมถึงพระองค์เองด้วยก็รวมเป็น4ก็ไม่เห็นว่าที่ตรงนี้มีความสำคัญมากและต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ก็เกิดวันเดียวกันเพื่อจะมาตรัสรู้ตรงนี้ พระองค์ก็มองไปว่า เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วต้องทำอย่างไร ก็จะต้องไปโปรดผู้ที่มีบุญที่เคยอธิษฐานไว้ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ นำธรรมะธรรมจักรไปสอนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จนกระทั่งพระอัญญาโกณฑัญญะได้ตัวดวงตาเห็นธรรม ต่อมาก็ได้แสดงอนัตตลักขณสูตรจนกระทั่งปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ฉะนั้น คนเราเกิดมาก็มีที่ไปพระองค์ให้ความสว่างแก่พวกเรา เหมือนกับจุดประทีปในที่มืดเหมือนกับบอกทางแก่บุคคลผู้หลงทาง พระองค์ได้รู้ความเป็นไปของตัวเองในอดีตชาติพร้อมทั้งอนาคตที่จะมีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปหรือแม้แต่อนาคตของมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ก็รู้ได้หมด พระองค์เห็นว่าคนเราที่มีความสุขความทุกข์อย่างพวกเราในปัจจุบันก็เหมือนกัน เมื่อก่อนหน้านั้นก็มีความสงสัยว่าพวกเราเนี่ยเกิดมาทำไม ทำไมจึงมีพ่อมีแม่ทำไมบุคคลนั้นตกระกำลำบากทำไมบุคคลนั้นประสบความสำเร็จ ก็เพราะที่มาที่ไปของแต่ละคนนั้นสร้างมาไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเมื่อครั้งที่พระเจ้าวิทุณพะ ซึ่งออกไปรบกับศัตรู ซึ่งศักดิ์เป็นหลานของพระพุทธเจ้า ตั้งใจจะไปสู้รบกับเขาแต่ก็ไม่ได้ตายด้วยคมหอกคมดาบ ต้องมาตายด้วยสึนามิ ก็เพราะว่าคนบางคนเนี่ย ที่ทำกรรมไว้ก็ไปนอนชายทะเล คนที่ไม่ได้ทำกรรมลามกกรรมไม่ดีไว้ก็ไปนอนบนบก เมื่อสึนามิมาก็ทำให้รอดส่วนหนึ่งตายส่วนหนึ่ง เราก็สังเกตว่าเวลาจะมี หมู่พวก ธรรมชาติที่จะให้เกิดความสูญเสียหมายคนสมัยก่อนก็ดูเหมือนคนปัจจุบันนั่นแหละดูมดก่อนมดขนไข่ ถ้าน้ำจะท่วมมดก็ขน ขึ้นในที่สูงให้รู้ว่าภัยจะมาก็ขนไข่ขึ้นที่สูงเราก็เอามาใช้ได้ หรือ คนที่ มีเกิดมาแตกต่างกัน ผู้หญิงบางคนนี่ตัวดำแต่มีอำนาจมีวาสนา พระองค์ก็ถามมัลลิกา มเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าทำไมพระองค์จึงมีความเฉลียวฉลาด ทำไมจึงเป็นมเหสีของพระราชาและทำไมพระองค์จึงตัวดำ พระเจ้าก็ตรัสบอกว่าเพราะความโกรธนางจะเกิดมาตัวดำแต่เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนได้เป็นมเหสีของพระราชาเป็นผู้ให้ทานด้วยศรัทธามา แต่ผิวดำอย่างเดียว นี่ก็ลักษณะของคนแตกต่างกัน ด้วยนางวิสาขาถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมบางคนเนี่ย มีความสุขและความทุกข์ไม่เหมือนกันบางคนร่ำรวยก็เดือดร้อนก็มีบางคนยากจนเดือดร้อนก็มี บางคนก็อยู่สุขสบายก็มี พระองค์ก็ตรัสว่าก็เพราะมนุษย์อยู่ด้วยกรรมดีและกรรมไม่ดี ตอนไหนที่เขาทำกรรมดีมาเคยทำบุญให้ทานมาเกิดชาตินี้ถึงเวลาเขาก็จะมีความร่ำรวย ซึ่งไม่มีใครจะบันดาลให้เขาร่ำรวยได้ แต่ก็เพราะบังเอิญเขาทำบุญไว้ให้ทานไว้พอมาเกิดมาชาตินี้ก็คิดได้ทำอะไรก็ร่ำรวย หรือบางคนที่มีความเดือดร้อนอยู่ดีๆก็มีความเดือดร้อนอยู่ดีๆก็เรื่องมาหา ก็เพราะว่าชาติก่อนไปทำกรรมไม่ดีหรือบาปไว้ คำว่าบาปก็แปลว่าต่ำทราม เมื่อถึงคราวทำกรรมต่ำทรามมาถึงแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็จะมีความเดือดร้อนมีความวุ่นวายพูดง่ายๆก็คือเรื่องมหานั่นเอง เหตุนั้นพุทธเจ้าท่านจึงให้พวกเราเนี่ยเชื่อท่าน แม้แต่ท่านปรินิพพานไปแล้วท่านก็ให้เชื่อท่าน ว่าพระองค์ไม่ได้ตั้งใครเป็นหัวหน้าศาสนาหรือพระศาสดา แต่ท่านบอกว่าคำสอนของพระองค์ นั่นแหละจะเป็นศาสดา หรือศาสนา คำสอนนี่เรียกว่าพระธรรม หรือเป็นสิ่งที่อนุญาตให้ทำส่วนคำสั่งเช่นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227นี่ก็เป็นคำสั่งที่พระองค์ตรัสไว้ว่าห้ามทำพอทำไปแล้วเนี่ยมันเดือดร้อน ฉะนั้นสองอย่างนี้แหละที่เป็นพระศาสดาท่านบอกว่าถ้าใครจะเคารพพระองค์ก็จะต้องเคารพใน พระธรรมในคำสั่งคำสอนของพระองค์ พระองค์อยู่ทุกที่ถ้าใครนำมาปฏิบัตินำมา มีความเคารพศรัทธาคนนั้นก็จะมีอานิสงส์ คนใดมีความเชื่อฟังในพระธรรมหรือคำสอนของพระองค์ คนนั้นก็จะไม่มีความเดือดร้อนคนนั้นก็จะไม่มีความอยู่ร้อนนอนทุกข์จะมีความสุขสบายเพราะมีธรรมะคุ้มครอง หรือคนที่มี ลาภยศสุขสรรเสริญอยากมีความร่ำรวย บุคคลที่ประสบความสำเร็จก็ต้องใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามพระองค์บอกให้เรานั้นมีสติ หรือคนที่จะมีความเจริญรุ่งเรือง ก็จะต้องมีจักรสี่จักรก็คือวงล้อที่จะหมุนไปสู่ความเจริญ ทำอย่างไรคนจึงมีความเจริญพระองค์ก็ตรัสไว้อีกว่าข้อที่หนึ่ง ต้องอยู่ปฏิรูปประเทศ ก็คือประเทศที่สามารถจะทำมาหากินหรือเล่าเรียนศึกษาได้ นั่นเป็นเหตุให้ความเจริญมีแก่เราในข้อที่หนึ่ง ข้อสองเมื่ออยู่ในที่เจริญมีที่การศึกษามีความรู้แล้วเราก็จะต้องคบสัตบุรุษ สัตบุรุษก็หมายถึงว่าบุคคลผู้พูดดีทำดีคิดดีไม่อยู่ให้ใครเดือดร้อนในที่นั้น เป็นคนที่สร้างแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้กับสังคมประเทศชาติ ข้อที่สามเมื่ออยู่ในที่นั้นดีแล้วเมื่อคบกับคนดีแล้ว ตนเองก็ต้องมีอัตตสัมมาปณิธิก็คือตั้งตนไว้ชอบด้วย ไปอยู่ในสถานที่ดีมีการศึกษามีงานการทำแต่เราเป็นคนทุจริตเป็นคนโกหกเป็นคนไม่ซื่อสัตย์เราก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้เราก็มีความร่ำรวยเจริญก้าวหน้าไม่ได้เราต้องตั้งตนไว้ชอบต้องมีความอดทนมีความมานะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ รู้ที่ต่ำที่สูงไม่ขวางใคร เราก็จะมีความเจริญ หรือถ้าเราทำแล้วมันยังไม่มีความเจริญ เราก็ต้องโทษว่าบุญวาสนาที่เราทำนั้นยังไม่มาถึง หรือบารมีเรายังไม่แก่กล้า ก็เป็นเพราะปุพเพกตปุญญาตา หรือใครอยู่กับเราที่มาทีหลังก็ดีเขาได้ดีไปก่อนเขาก้าวหน้าไปก่อน ก็ต้องคิดว่าเป็นบุญของเขาเป็นวาสนาเป็นบารมีของเขา เมื่อเรายังไม่ถึงเวลาเราก็คิดว่า บุญเก่าที่เราสร้างมาเนี่ยยังมาไม่ถึงเราจึงยังจนยังไม่มีความก้าวหน้าเหมือนดังคนอื่นก็ต้องใช้ความอดทนต้องรอ ไม่ใช่ว่าเมื่อคนอื่นได้ดีเราก็อิจฉาเราก็กีดกัน เราก็แสดงความไม่พอใจ เราก็ไปถอนอำนาจคนอื่นคนที่เขาดี เราก็จะอยู่ไม่ได้ฉะนั้นเราก็ต้องยึดมั่นในข้อที่4ในจักร4ว่าปุพเพกตปุญญาตา การที่ เราได้ทำความดีในปางก่อนจะเป็นเหตุให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง หรือเราอยู่ที่ไหนก็ตามเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองไวดีกว่าคนอื่นหรือมีความร่ำรวยประสบความสำเร็จ เราก็ต้องโทษบุญโทษกรรมของเราอีกก็เพราะเราคงจะเคยได้ทำความดีมาในชาติปางก่อน ความดีที่จะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต บุญที่เรามีเมตตากรุณานี่จะทำให้เราอายุยืน บุญที่เรามีจิตใจผ่องใสทำบุญทำทานก็ทำให้เรามีหน้าตาดีลักษณะดีเขาก็เชิญไปเป็นใหญ่เป็นโต หรือเราเป็นคนที่มีความอดทนมีความเป็นกลางมีศีลมีสัตย์ เราก็จะเป็นใหญ่เป็นโตดีกว่าคนอื่นเขาก็ได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้าเขาต่างๆนี่แหละเป็นเหตุให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง คนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้มีพระคุณ บุคคลนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองไว และคนประเภทนี้ก็เป็นคนที่เคยสั่งสมบุญบารมีมาก่อน พอมาชาตินี้บุญที่เคยให้ทานก็ดีบุญความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ดีบุญพัดพูดจาดีก็ดี บุญที่มีจิตเมตตากรุณาก็ดี ก็เป็นเหตุให้หนุนชีวิตเราไปอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะอยู่ใน บนเขาบนป่าบนดอยที่เจริญก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีคนนับหน้าถือตามีลาภมียศมีสุขสรรเสริญก็เพราะปุพเพกตปุญญาตานั่นเอง บุคคลใดมีธรรมะสี่ข้อนี้ก็เหมือนกับวงล้อที่เรามีครบหรือจะหมุนไปสู่ความเจริญได้ แต่ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งความเจริญของเราก็ถดถอยฉะนั้นต้องถือธรรมะของพุทธเจ้าเป็นสำคัญนะโยมเจริญพร